เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมตั้งใจมากเลยครับอยากจะมา ทดลองอะไรบางอย่างครับ ซึ่งวันนี้ผมที่จะทดลองวันนี้ครับ ทุเรียนครับ คือ ที่จริงแล้วผมก็ตั้งใจนานแล้วครับว่า จะมาทดลอง อบ ทุเรียนกันครับ โดยการใช้ อันนี้ครับ ปี๊บครับ หรือภาษายาวีเรียกว่าติ่งครับติ่ง ซึ่งผมก็จะเอาทุเรียน วางไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็เอายาง มอเตอร์ไซค์นี่แหละ จุดไฟครับผม เดี๋ยวใครที่อยาก คิดจะลอง ผมอาสาเป็นคนลองเองครับ ถ้าใคร คิดในใจว่าจะลองเดี๋ยวผมจะมารีวิวครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับจะดีหรือไม่ดีเดี๋ยวผม ทำให้ดูครับ ใครที่ดูอยู่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ดูจากช่อง YouTube หรือว่าเพจ Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับ เริ่มกันเลยครับ นี่คือทุเรียนก้านยาวครับ ไม่ใช่หมอนยาวนะครับก้านยาว <laughs> ไม่ใช่หมอนทองครับก้านยาวครับ ก้านยาวครับเดี๋ยวเราตัดก่อนครับ นี่ครับตัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะวางครับ ดูแล้วครับ มันมีเจ้าของนะครับข้างในนี้ทุเรียนนี้เราเก็บจากสวงครับ ดูครับ มีรูด้วยครับ มีรูด้วยครับน่าจะมีเจ้าของครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราวางเลยครับ กลางวางนี่ ทุเรียนนี้มันสุกแล้วครับ มันสุกแล้วเราจะวาง เอาก้างมาไว้ด้านล่างครับ เดี๋ยวมัน จะเปิดออกครับ เดี๋ยวเนื้อทุเรียนมันจะลงครับ จะวางอย่างนี้เลยครับ ผมว่า ไม่พอ เราต้องใช้หินที่เล็กกว่าครับ เอาออกแล้ว วางให้ติดครับ อย่าให้ล้มครับ เดี๋ยวเราก็ปิดเลยครับ ปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา ดิน ถมเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอายาง ปิดเลยครับ เดี๋ยวเราจะจุดไฟด้วยยางครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา จุดไฟครับ ครับ นี่ก็เราก็เริ่มจุดไฟกันไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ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  เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวครับ
Okay.
ถ้าอร่อย เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำต่อได้ครับ ถ้ารสชาติห่วย ไม่ต้องเสียทุเรียนไปเลยครับ ยางที่สองเราเติมเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะไหม้หรือเปล่าครับ เราใส่ยางสองเส้นครับ ครับ นี่ก็เป็นหลังบ้านครับ มีต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยครับ นี่ก็เป็น ที่ เลี้ยงแพะครับ นี่ก็5 โมงแล้วยังไม่กลับบ้านครับ นี่ครับ โอ้โห ดูนี่ครับเพื่อนๆ ควันดำเข้าไปในบ้านเลยครับ ควันดำเข้าไปในบ้านเลยครับ ไม่รู้ว่าแม่ผมจะด่าหรือเปล่าครับ ดูครับ ผมก็ดูในคลิปครับ อย่างยูทูบเบอร์หลายคนก็ทำกันครับ เราได้แค่ดูแต่เรารู้รสชาติไม่ได้ผมก็สงสัยมานานครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะลองครับ ไฟกำลังลุกดีครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำหลังบ้านครับ มีปลาด้วยครับหนึ่งตัวครับ เอาไว้อาบน้ำ ของเที่ยงครับน้ำเย็นดีครับ ผมได้ยินเหมือนเสียงมันจะ ระเบิดครับ น่าจะเป็นทุเรียนระเบิดครับ ใครๆที่กำลังดูอยู่ครับ ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ยิ่งดียิ่งดีใหญ่เลยถ้ากด Subscribe ครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะหมุนยางข้างบนนี้ ให้มันเสมอกันครับ โอ้โหมันร้อนมากเลยครับ คือ เด็กๆที่กำลังดูอยู่ก็ไม่ต้องทำตามครับมันอันตรายครับ อันนี้ครับ ต้นมะละกอครับ ปลูกไว้นานแล้ว ตายครับ ไม่ขึ้นครับ เฮ้ย ระเบิดครับ เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าครับ มันระเบิดครับ มันไม่ใช่ระเบิดเวลาครับ สำหรับใครที่ดูอยู่ครับอยากจะให้ผมทดลองอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับ เฮ้ยมันร้อนมากเลยครับอยู่ใกล้ไม่ได้ครับ ผมว่า เดี๋ยวเรา หยุดแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตองที่สุกแล้วครับ โอเค ดูนี่ครับเพื่อนๆไฟกำลังลุกเต็มที่ครับ ไฟกำลังดีเลยครับ ถ้าใครจะดูตอนนี้ก็ดูได้ครับถ้าใครไม่อยากดูก็เลื่อนไปข้างหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปตัดต่อในตอนที่เรายกครับ คือ ขนาดผมอยู่ ไกลประมาณ3 เมตรครับ ผมรู้สึกถึงความร้อนครับ มันร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะซูมครับ โอเคครับ ครับนี่ก็ผ่านไป เกือบ10 นาทีแล้วครับ ไฟก็ เริ่มหมดแล้วครับ ทางนี้ก็มีอีกนิดหน่อยครับ แต่ยางยังเหลืออยู่ครับ น่าจะไม่กินแล้วครับเพราะยางเปียกครับ ผมว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมันไหม้ครับ ทุเรียนตอนนี้ก็เป็นกระแสดีครับ ราคาค่อนข้างแพงครับ ที่จริงผมก็กะว่าจะซื้อลูกใหญ่ๆครับ 2-3 โลครับ ถามดูแล้วเกือบ500ครับผมว่าไม่คุ้มแน่ครับ ผมว่า ถ้าลองแล้วอร่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อลูกใหญ่ครับทำครับ ถ้าลองแล้ว ไม่อร่อยผมว่าไม่คุ้มครับ เอาลูกเล็กๆก่อนครับ ผมว่าพอแค่นี้ก่อนครับ ว่า นานพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวมันไหม้ก่อนครับ เราจะมาเทน้ำครับ ดับไฟกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เอายางออกเลยครับ ครับ ครับ ก็ถึงเวลากันแล้วครับ เราจะมาเปิดครับ เพื่อนๆอยากดูหรือเปล่าครับ เรามาดูกันใกล้ๆครับ นี่มันร้อนมากเลยครับ อุ้ย ผมเห็นแล้วครับ นี่ครับ โอ้ เป็นไงครับ อุ้ย ร้อนครับ กลิ่นหอมดีครับ นี่ครับเพื่อนๆ อร่อยนะ น่าจะอร่อยครับเพื่อนๆ ดูนี่ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งบนโต๊ะเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยครับ คือกลิ่นเนี่ยเหมือนกับ ทุเรียนกวนครับ หรือเรียกว่าละโปะครับละโปะ กลิ่นก็หอมดีครับ ถ้าใครชอบละโปะก็กลิ่นหอมดีครับ เราชิมรสชาติเลยครับ อุ้ยร้อนมากเลยครับ อุ้ยร้อนครับ เดี๋ยวผมจะชิมครับ ก็ ผมว่านะ อร่อยมันก็อร่อยนะ ผมว่ากินดิบนี่อร่อยกว่านะ ร้อนครับ ร้อนครับ ดูนี่ครับ
Gapo nampak muka? Muka nampak.
นี่ครับ อุ้ยควันร้อนครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ถ้าพูดถึงรสชาติครับก็อร่อยดีครับ แต่ไม่ถึงกับว่าอร่อยมากครับผมว่ากินดิบนั่นแหละดีแล้วครับ กินดิบแหละอร่อยกว่าครับ คนในบ้านหัวเราะเต็มเลยครับ รสชาตินี้ก็ไม่ถึงกับว่า ห่วยครับ แต่ก็กินได้ครับ ผมว่าใครที่คิดจะลองนะ ไม่ต้องลองนะครับ กินดิบนั่นแหละดีแล้วครับ คือมันร้อนมากเลยครับ ไม่คุ้มครับ ผมว่าไม่คุ้ม ทุเรียนแต่ละลูกเนี้ย ก็ราคาแพงเอาอยู่ครับ ทำแบบนี้แล้วมัน เสียรสชาติครับ กินดิบอร่อยกว่าครับ ก็ ผมนี่เหงื่อแตกเลยครับ กว่าจะได้ลอง ทุเรียนอบครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่คลิปนี้ ก็ผมก็ขอเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้แล้วผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์